สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะดีเจต้นน้ำค่ะสาวใต้อารมณ์ดีนะคะเอาเอาเอ่อข้าสู้ภาษากลางดีว่านะคะ เพื่อบางคนฟังภาษาใต้ไม่เข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะดีเจต้นน้ำค่ะสาวใต้อารมณ์ดีนะคะ วันนี้เราก็ มาร้องเพลงกันสนุกสนุกนะคะ พี่น้องค่ะ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่ารอช้านะคะ อย่าลืมปักตะไคร้ด้วยนะคะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามก่อนแล้วไลค์แชร์นะคะ หลังจากนั้นค่ะและอย่าลืมปักตะไคร้ด้วยนะคะเอาไม่ใช่ subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งแมวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ thank you ค่ะ teacher ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ
วัยรุ่นพร้อมหรือยังคะถ้าวัยรุ่นพร้อมแล้ว จะไปอย่าให้เสียเลยนะคะพี่น้องค่ะ วางกันเลย วันนี้น้องเจ๊นะคะอ๋อไม่ใช่น้องจ๊ะน้องจ๊ะน้องเจ๊นะคะ มีทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาใต้นะคะมากวากพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะวางภาษากลางกันก่อนค่ะพี่น้องมาเฮ้เฮ้เฮ้
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎากาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรมกลากลับมามกรา ฮ่าฮ่าฮ่า มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรมกลากลับมามกรา ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า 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 จบแล้วอย่าเพิ่งไปไหนแน่ มาฟังเวอร์ชันภาษาใต้กันเลยนะคะเพื่อมันก็ไม่เสียเวลานะคะมากวางกันเลยนะคะกับดีเจต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดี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 อย่าลืมปักตะไคร้ด้วยอ้าวไม่ใช่ subscribe ด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะใครเล่นแชร์ขอให้รวยๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้องชาวใต้ทุกท่านทางใต้แล้วก็ไม่ใต้ด้วยนะคะปั่นปรื้อปั่นปรื้ออย่าลืมปักตะไคร้ด้วยนะคะเอาไม่ใช้ซับตะไคร้ค่ะพี่น้องซับตะไคร้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแมวด้วยนะคะ กดติดตามไลค์แชร์และกดกระดิ่งแมวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มกราคมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงท่านว่าอะไรว่ากลับมามกรา ฮ่าฮ่าฮ่า มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงกันว่าอะไรว่ากลับมามกราเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า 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 ไม่ใช่เลยนี่ไกลๆเลย สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืม ฝากกดติดตามนะคะช่องนะคะดีเจต้นน้ำ Channel ด้วยนะคะที่คุณกำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะและอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะติดตามไลค์แชร์และอย่าลืมปักตะไคร้กันด้วยนะคะเอาไม่ใช่ subscribe กดกระดิ่งแมวกันด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ Hello hello good morning โอเคโอเค